จากดวงใจฉัน ทุกวันให้เธอปลอดภัย ชีวิตต้องยังก้าวไป
สวัสดีครับวันนี้ลุงแดงมีความภาคภูมิใจที่จะให้ทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญกับ คนไทยที่เราไม่ทิ้งกันวันนี้มีผู้ใจบุญมาบริจาคผมนะครับเป็นวิกผมสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งได้บำบัดรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลลำปางท่านเป็นใครมาจากไหนจึงมาบริจาคที่นี่เราไปฟังกันนะครับ
ค่ะพี่โจลี่นะคะดร.อรณัฐ นครศรีค่ะจากมูลนิธิจากนางฟ้าถึงคุณวันใหม่ค่ะวันนี้นะคะเราได้รวบรวมเส้นผมจากคุณนางฟ้าทั่วประเทศค่ะทำวิกผมสวยๆนะคะมามอบให้กับทางโรงพยาบาลวันนี้มามอบให้จำนวน50หัวด้วยกันค่ะและวันนี้นะคะก็มากับพี่ออนนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ออนนะคะ ดร.นภัสรพีเทพภูมิกัน วันนี้เรานำวิกทั้งหมดเนี่ย 50 หัวมามอบให้กับโรงพยาบาลศูนย์ ลำปางนะคะ ก็ดีใจมากที่ได้เจอลุงแดง เป็นแฟนคลับลุงแดงมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วไม่น่าเชื่อวันนี้ได้เจอลุงแดงนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสมอบวิก แล้วก็เพื่อให้โรงพยาบาลนำไปมอบต่อให้กับผู้ป่วยมะเร็ง ตอนนี้เราเรียกว่าคุณวันใหม่อะค่ะเพราะของเราเป็นมูลนิธิจากนางฟ้าถึงคุณวันใหม่นะคะ
ค่ะ
นางฟ้าก็คือ ผู้ที่มามอบผมแล้วก็สมทบค่าทอวิกให้กับเรา ส่วนคุณวันใหม่ก็คือแทนผู้ป่วยมะเร็งหลังจากที่ได้รับวิกแล้วนะคะ ก็สดชื่นนะคะ ใช้วิกของเราเพื่อประกอบอาชีพได้อย่างมีความสุขในสังคมอะค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะนางฟ้าสัญจรของเรานะคะจังหวัดลำปางก็มีคุณนางฟ้าจากจังหวัดลำปางชื่อคุณนางฟ้าอะไรนะคะ
อรไทย
คุณนางฟ้าอรไทยนะคะเราได้ประกาศไปว่าเราจะมานางฟ้าสัญจรที่ลำปางคุณนางฟ้าที่ลำปางก็นำผมมาให้เราค่ะและผม4ช่อนะคะของคุณนางฟ้า1ช่อบวกกับท่านอื่นอีก3ท่านรวมเป็น4ท่านนะคะจะได้วิกผมสวยๆอย่างที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ค่ะ1วิกค่ะ
กระบวนการในการทำเป็นยังไงนะฮะเพื่อให้เกิดความมั่นใจคนเอาไปใช้
คือกระบวนการนะคะเราต้องทราบว่าผมเป็นผมใครอย่างอันนี้เราทราบแล้วว่าเป็นผมคุณนางฟ้าอรไทยนะแล้วเอาไปรวมกับผมใครแล้วมานำมาเป็นวิกเนี่ยค่ะเราจะมี number บอกค่ะว่าเป็นวิก number อะไรนะคะเพื่อให้ผู้รับหรือว่าคุณวันใหม่มั่นใจได้ว่าผมอันนี้นะคะมาจากคุณนางฟ้าที่ตั้งใจบริจาคจริงๆและเราทำการฆ่าเชื้อค่ะทำความสะอาด9ขั้นตอนแล้วนะคะก่อนจะมาถึงมือคุณวันใหม่ค่ะผมนี้ก็เว้นการทำเคมีอย่างน้อย3เดือนค่ะมั่นใจว่าปลอดภัยแน่นอนค่ะใส่แล้วมีความสุขแล้วก็หายไวๆด้วยค่ะ
ก็ในฐานะตัวแทนจากศูนย์ตติยภูมิมะเร็งโรงพยาบาลลำปางก็ต้องขอขอบพระคุณทางมูลนิธิจากนางฟ้าถึงคุณวันใหม่ที่ได้มอบวิกผมให้แก่ผู้ป่วยโรคมะเร็งซึ่งเชื่อได้ว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ป่วยมะเร็งในหลายๆท่านอีกต่อไปในอนาคตครับ
ครับและนี่ก็คือน้ำใจจากนางฟ้าสู่ คุณวันใหม่ที่เราคนไทยทุกคนไม่ว่าจะอยู่แห่งหนตำบลไหนเราก็ไม่ทิ้งกันขอให้ทุกท่านได้อานิสงส์แห่งบุญนี้ร่วมกันนะครับพี่น้องชาวไทยครับ
รักคือความผูกพันยิ่งใหญ่ จากใจของเรา
จากใจ ของเรา เรา
เราไม่ทิ้งกัน
ไม่ทิ้งกัน เรา จะไม่ทิ้งกันนะครับ